สวัสดีค่ะ กลับมาพบโรงการดูดวง เย้ อย่างแรกนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ว้าว ปีนี้ก็ปีมะโรงนะคะ งูใหญ่นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเปิดวาร์ปดวงประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ขอให้ผู้ศรัทธานะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง หรือว่าปุ่มตรงนี้นะคะ ถูกใจ เม้น บันทึกคลิป กดแชร์ กดแชร์ ให้เพื่อนๆได้มาดูนะคะ แล้วก็ให้ไพ่ได้เล่าเรื่องนะคะ เน้นย้ำให้ไพ่ได้เล่าเรื่องนะคะ รวมถึงนะคะ ใครเห็นในช่องทางใดๆก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านดำบ้านแดงหรือว่าแอปฟ้าก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ ขึ้นหน้าเพจช็อปตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดวาร์ปต่อนะคะ ให้ไพ่ได้เล่าเรื่องนะคะ ว่าผู้ศรัทธาที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ดวงประจำเดือนมกราจะเป็นเยี่ยงไร ขอให้ผู้ศรัทธาเกิดวันพฤหัสบดี เพ่งจิตมาที่ไพ่ในมืออาจารย์ จากนั้นนะคะ ท่องนะโมตัสสะสามจบ เราจะใช้ไพ่ทั้งหมดห้าใบนะคะ เป็นตัวแทนเดือนมกราว่าจะมีเรื่องดีต่อใจ มีเรื่องรอยยิ้ม แล้วก็ได้รับสิ่งดีๆหรือเปล่านะคะ เดือนแรกแห่งปีจ้า มาจ้า ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพฤหัส ผู้ศรัทธาที่เกิดวันพฤหัส ดวงประจำเดือนมกรา ดวงประจำเดือนมกราได้แก่โป๊ะ โอ้ สามดาบเสียความรู้สึก เดอะคามิออตต้องเลือกแล้วนะคะ ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดี ปุ๊บ ก้าวไม้เท้า ดิ้นรนจ้ะพี่จ๋า ไพ่จักรพรรดิอยู่ด้วยตัวของตัวเองจ้ะ สุดท้าย โอ้ ไพ่จักรพรรดิถือตาช่างเหนื่อยไหม เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยจ้ะ จากไพ่ทั้งหมดทั้งมวล จากไพ่ทั้งหมดทั้งมวล คะแนนเต็มสิบ คะแนนเต็มสิบ คุณเอาไป คุณเอาไป เปาะสองคะแนนจ้า อย่างแรกนะคะ ดีนะกลางมือออกมาทันไม่ฉะนั้นงานงอกแล้วค่ะ อย่างแรกนะคะ ใครเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ พยายามทำใจแบบซื่อๆ เอาหูไปนา เอาตาไปไล่ รักษาที่ดีที่สุดคือรักษาใจตัวเองจ้ะพี่จ๋า เพราะว่าคุณได้ไพ่สามดาบ อย่าตั้งความหวัง เพราะว่าถ้าคุณตั้งความหวังคุณก็จะผิดหวัง รวมถึง รวมถึงนะคะ อะไรที่เรามองว่ามันไม่ใช่ของของเราก็จะไม่ใช่ของของเราอยู่วันยังค่ำ และที่สำคัญลงทุนลงแรงอะไรไปอาจจะต้องกลับมาดูตัวเองนิดนึงนะคะ ว่าสมควรจะลงแรงหรือลงทุนหรือเปล่านะคะ รวมถึงนะคะ ใครที่ขออนุญาตแปลได้สองประเภทนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องอีกนิดนึงเนาะ ประเภทแรกนะคะ ใครที่เกิดวันพฤหัสบดีและอยู่ต่างประเทศนะคะ และอาจจะไปแบบหลบๆซ่อนๆ ก็ระวังคุณพ่อคุณแม่ตามนิดนึงนะคะ หมาตานิดนึงระวังเรื่องนี้ตามนะคะ กับเรื่องที่สองใครที่เกิดวันพฤหัสบดีกำลังจะมีเรื่องร้อนใจ มีเรื่องเรียกร้องความยุติธรรมรวมถึง เอกสารอาจารย์ลงให้ตั้งแต่ไปเดือนธันวานะ เอกสารอะไรก็ตามอย่าทำแบบโลกๆหรืออย่าทำแบบดินพ่อหางหมูนะคะที่รักขา เคลียร์ก่อนและค่อยไปเที่ยวนะคะโอ้โหไม่ใช่เห็นเขาไปเราจะรีบเคลียร์เคลียร์และมีจุดบอดจุดผิดเยอะถึงเวลาชีวิตเปลี่ยนนะคะเดี๋ยวจะโดนเด้งออกจากงานโดยไม่รู้ตัว รวมถึงนะคะใครที่เกิดวันพฤหัสบดีคุณได้ไพ่ The Emperor หรือไพ่จักรพรรดิ เป็นไพ่ของการที่คุณจะต้องเรียกความเชื่อมั่นมั่นอกมั่นใจและเซนส์ของตัวเองเกิดขึ้นเพราะว่าไพ่ตัวนี้บอกได้เลยว่าคุณจะผ่านวิกฤตตัวเองได้ต่อเมื่อคุณจะต้องเชื่อมั่นในตัวเองพิมพ์ใต้เม้นต์นะคะ อันนี้เราไม่เล่นกันแล้วนะพิมพ์ใต้เม้นต์นะว่า ฉันจะเชื่อมั่นในตัวเองหรือคำว่าเชื่อมั่นก็ได้ ง่ายๆจำง่ายๆพิมพ์มานะคะมันคือการเรียกพลังเรียกแรงดึงดูดและเป็นกำลังใจให้กับตัวเองค่ะ เพราะคนเกิดวันพฤหัสบดีกำลังจะได้ไพ่ The Chariot คือไพ่ของการเลือกเรื่องนี้เลือกนี้คือเลือกจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีแต่การเลือกแบบไม่มีสติเลือกแบบไม่มีสมาธิมันจะกลายเป็นว่าเลือกแล้วไม่ได้ไปต่อเลือกแล้วเสียใจหรือเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะตรงนี้จะต้องระวังมากๆและใครที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะอย่าเชื่อใจคนจะจนใจเองนะจ๊ะเนื่องจากคุณมาได้ไพ่เก้าไม้เท้าไพ่เก้าไม้เท้าคือไพ่ดิ้นรนในการทำงานเป็นไพ่ของการหอบแหกๆเป็นไพ่ของการพูดไม่เข้ากลืนไม่ออกนะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่าฝากงานเอกสารสำคัญไว้ที่ใครเพราะท่านจะโดนบูลลี่โดนแทงข้างหลังแล้วก็เป็นไพ่ของการที่เหนื่อยสาหัสสากันเขาเรียกว่าทำอะไรก็ไม่เป็นผลที่ดีนะคะ signature ในการทำบุญให้คุณหมั่นเติมน้ำมันตะเกียงเทียนดวงประทีปหรือทำบุญเกี่ยวกับพวกค่าไฟตามมูลนิธิตามวัดตามวาต่างๆนะคะรู้ดวงแล้วว่าต้องแก้ตรงไหน protect ดวงตั้งแต่ต้นๆนะคะ ทุกคนจะจะได้ไม่พลาดนะคะวันนี้นะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นการมีสตินะคะอาจารย์ซันคเนชาพลันขออนุญาตไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย